สวัสดีครับเพื่อนๆช่อง Long Spoil จะมาสปอยหนังเรื่องอบิเกลเมื่อกลุ่มอาชญากรหนุ่มสาว6คนลักพาตัวนักบัลเล่ต์หญิงตัวน้อยลูกสาวมหาเศรษฐีที่มีบิดาเป็นคนใหญ่คนโตในเมืองแต่ทว่าเธอนั้นไม่ใช่เด็กสาวธรรมดาอย่างที่คิดเรื่องราวจะเป็นยังไงก็มาฟังผมสปอยได้เลยนะครับในค่ำคืนวันธรรมดาธรรมดาคืนหนึ่งมีเด็กหญิงตัวน้อยที่มีชื่อว่าอบิเกลกำลังเต้นบัลเล่ต์ที่โรงละครแห่งหนึ่งที่ไม่มีผู้คนขณะเดียวกันมีอาชญากร6คนเตรียมตัวที่จะลักพาตัวเธอในคืนนี้แฮกเกอร์สาวทำการปิดกล้องวงจรปิดของบ้านอบิเกลมือปืนซุ่มยิงขึ้นไป standby บนหลังคาเมื่ออบิเกลออกจากโรงละครคนขับรถก็พาขึ้นรถโดยไม่รู้เลยว่าแก๊งลักพาตัวติด GPS อยู่ใต้ท้องรถเมื่อรถเคลื่อนที่แก๊งลักพาตัวก็เริ่มปฏิบัติการตามแผนอีกส่วนหนึ่งก็ดักรออยู่ข้างบ้านแก๊งลักพาตัวจะรีบมาถึงบ้านอบิเกลก่อนแฮกเกอร์สาวก็เปิดประตูหน้าบ้านได้อย่างง่ายดายนักเต้นตัวน้อยกำลังมา แล้วแก๊ง3คนก็เข้ามาในห้องนอนของเด็กสาวโจรผู้หญิงไม่พอใจก็เลยถามหัวหน้าแก๊งว่าเฮ้ยไม่มีใครบอกเลยว่าเป็นเด็กอ้าวไม่มีใครบอกคุณเลยเหรอคุณจะถอนตัวตอนนี้ก็ได้เนาะหรือไม่ก็ไปแอบอยู่ตรงนู้นอบิเกลเปิดประตูเข้ามาโจร3คนก็รีบไปแอบรอให้อบิเกลคุยโทรศัพท์ก่อนเมื่ออบิเกลคุยโทรศัพท์เสร็จโจรคนหนึ่งก็เข้าไปชาร์จพยายามกดเธอให้นอนลงแต่อบิเกลก็ใช้ดินสอแทงไปที่มือเขาทำให้โจรคนนั้นร้องด้วยความเจ็บปวดขณะที่อบิเกลกำลังจะหนีโจรคนที่สองก็มาจับเธอเอาไว้ใช้มือปิดปากไม่ให้เธอร้องโจรคนที่ถูกดินสอแทงมือกล่าวว่าจะต่อยเด็กเพราะความโมโหโจรที่เป็นผู้หญิงมาห้ามไว้ทันแล้วเธอก็ฉีดยาสลบใส่คออบิเกลอบิเกลก็สลบไปต่อมาแฮกเกอร์สาวก็รายงานว่าพ่อของเด็กกำลังจะมาถึงบ้านพวกเขาก็เลยใส่อบิเกลลงไปในกระเป๋าแล้วก็รีบออกมาทันใดนั้นสัญญาณการขโมยก็ดังขึ้นพวกเขาทั้งสี่จึงรีบวิ่งทันทีรถขับมารับพอดีทุกคนก็ขึ้นอย่างปลอดภัยโจรคนหนึ่งตรวจสอบชีพจรของอบิเกลเธอโอเคไหมใช่เธอไม่เป็นไรขอผ้าปิดตาหลังจากนั้นแฮกเกอร์สาวก็เตือนคนขับรถว่าที่สี่แยกมีกล้องวงจรปิดจะต้องเลี้ยวซ้ายก่อนถึงสี่แยกคนขับรถเลือกที่จะขับตรงไปแล้วไปจอดข้างรถบรรทุกเพื่อจะหลบกล้องเหล่านั้นไม่เลวนี่แล้วเธอรู้แล้วใช่ไหมแล้วคนขับรถก็ถามว่าเธอชื่ออะไรแล้วหัวหน้าแก๊งก็พูดแทรกขึ้นมาว่าเฮ้ยห้ามถามชื่อนายก็รู้กฎนั้นดีเอาละทุกอย่างสะดวกจากที่นี่ไปยังจุดหมายในที่สุดพวกเขาก็เดินทางมาถึงคฤหาสน์เก่าๆแห่งหนึ่งที่ถูกทิ้งร้างอยู่ห่างไกลผู้คนโดยมีผู้ว่าจ้างยืนรออยู่หาสักห้องและพาเด็กนั้นไปตั้งจุดเฝ้าระวังและกลับมาที่นี่ภายใน5นาทีสำหรับคนที่ไม่รู้เรียกผมว่าแลมเบิร์ตซึ่งขณะนี้แผนของพวกเราได้ผลดีทุกคนรู้กฎที่ไม่รู้ชื่อจริงและไม่รู้จักประวัติส่วนตัวเก็บเรื่องส่วนตัวเอาไว้ให้น้อยที่สุดมันเป็นงาน24ชั่วโมงเรื่องที่ยากที่สุดจบลงแล้วตอนนี้เป็นเพียงดูแลเด็กมีเพียงเธอคนนี้ที่อยู่กับเด็กส่วนคนอื่นๆพักผ่อนตามสบาย มีใครจะถามอะไรไหม เด็กคนนั้นคือใครคะ คุณไม่จำเป็นต้องรู้ชื่อเธอ ฉันไม่อยากรู้ว่าเธอชื่ออะไร แต่ฉันอยากรู้ว่าเธอเป็นลูกใคร ใครบางคนที่ร่ำรวยมาก แต่กำลังจะจนลง 50 ล้านเหรียญ เพื่อให้มั่นใจว่าจะไม่มีใครติดตามพวกคุณได้ ฉันจะเก็บโทรศัพท์มือถือของทุกคน ล็อกประตูเอาไว้และอยู่ห่างๆเด็กคนนั้น ผมสงสัยทำไมไม่สามารถใช้ชื่อจริงของเราได้ เพราะถ้าโดนจับได้จะไม่สามารถซัดทอดให้กับคนอื่นได้ เดี๋ยวผมตั้งชื่อสมมุติให้คนนี้แฟรงค์คนขับรถชื่อดิน แฮกเกอร์สาวชื่อแซมมี่ คนนั้นปีเตอร์ เธอคนนี้ชื่อโจอี้ มือสไนเปอร์ชื่อว่าลิเกล ที่นี่มีห้องนอนสะอาด มีเตาผิงไฟ มีห้องครัวอาหารครบครันและอีก 24 ชั่วโมงเจอกัน ฝูงหนูที่น่ารักของฉัน เอ๊ะ ทำไมเขาเรียกพวกเราว่าหนู หลังจากแลมเบิร์ตออกไปทุกคนก็ผ่อนคลาย และปีเตอร์ก็ถามว่าพ่อของเด็กเป็นใคร ซึ่งแต่ละคนก็เดาไปต่างๆนานา แล้วโจอี้ล่ะ เธอคิดว่าเขาเป็นใคร โจอี้ก็ตอบไปว่าเป็นทอมแฮงค์ แล้วดีมก็เริ่มเดาพื้นเพของแต่ละคน แต่ปรากฏว่าเขาเดาผิดทั้งหมด ว้าว นายอาจเป็นคนที่ไม่เข้าใจ คนที่เข้าใจน้อยที่สุดเท่าที่ฉันเคยพบ เธอรู้ได้ยังไง นายไม่ได้เข้าใจอะไรที่ถูกเกี่ยวกับใครก็ได้ เอาไป$100ช่วยบอกผมทีเรื่องชีวิตจริงๆของตัวผมไม่ก็บอกแล้วว่าเธอไม่รู้เรื่อง แล้วโจอี้ก็ไปดึงเงิน$100มาแล้วบอกว่าแฝงอดีตเป็นตำรวจสายสืบที่ฉลาดมากเกินไป จนต้องลาออกมาเป็นโจร ปรากฏว่าโจอี้ทายถูก ปีเตอร์ดีใจก็เลยตบมือให้ ฉันให้100เธอลองทายฉันได้ไหม นายโดนรังแกในโรงเรียนแม้แต่กระทั่งพ่อ ดังนั้นก็เลยมาเล่นกล้าม ซึ่งโจอี้ก็ทายถูกอีก แล้วแซมมี่ก็ขอเล่นบ้างแต่มีเงินแค่ $20 ก็ถือว่าราคาถูกนะ แต่พิจารณาแล้วว่าคุณมาจากครอบครัวร่ำรวยนั่นแหละคือความจริง ใช้คีย์บอร์ดแทนปืนเพื่อความสนุกลิโก้เป็นอดีตทหารนาวิกโยธิน ดีมเป็นคนขับรถฝีมือดีแต่ไร้ความเป็นมืออาชีพ และแฟรงก็มาขอเดาความเป็นตัวตนของโจอี้บ้าง เธอละเป็นคนขี้ยาที่กำลังบำบัดตัวเอง ดูได้จากลูกอมเล็กๆที่ซ่อนไว้ในเสื้อแขนยาว ทำไมเธอไม่อยากดื่มกับเรา เธอเป็นสายให้ตำรวจหรือเปล่า ไม่ ฉันจะไปดูเด็กสาวคนนั้น หลังจากนั้นโจอี้ก็ขึ้นไปดูอาบิเกล เธอเป็นยังไงบ้าง นี่ฉันอยู่ไหนและคุณเป็นใคร ฉันไม่สามารถบอกเธอได้ หนูอยากกลับบ้าน ฉันก็อยากกลับเหมือนกันแต่เรายังกลับไม่ได้ช่วยถอดผ้าปิดตาออกได้ไหม มันค่อนข้างแน่น ได้สิ โจอี้ก็เลยผ้าปิดหน้าเอาไว้ แล้วก็เปิดผ้าปิดตาอาบิเกลออก ข้อมือเธอเจ็บหรือเปล่า แขนของฉันเจ็บ โจอี้เลยคลายกุญแจมือที่ล็อกไว้ข้างหลังมาล็อกไว้ข้างหน้าแทน มันเกิดอะไรขึ้น เราจะดูแลเธอที่นี่จนกว่าพ่อเธอจะให้เงินเรา และคุณรู้ไหมว่าพ่อฉันคือใคร ไม่ เราไม่ต้องการจะรู้ดังนั้นอย่ามาบอกฉัน คุณจะทำร้ายหนูเหรอ ไม่ ถ้าเธอทำตามที่เราบอก ระหว่างนี้ฉันมาที่นี่เพื่อทำให้เธอปลอดภัยและสบายใจ คุณสัญญากับหนูได้ไหมว่าคุณจะไม่ทำร้ายหนู ฉันมาทำให้เธอดีขึ้น ฉันขอสัญญา ฉันชื่อพิงกี้ ฉันจะไม่ยอมให้ใครมาทำร้ายเธอ คุณชื่ออะไร เรียกฉันว่าโจอี้ก็ได้ แล้วคุณมีลูกไหม ฉันมีลูกชายเล็กๆ อายุพอๆกันกับเธอ พ่อของหนูเขาคิดว่าอยากมีลูก แต่พอหนูออกมาเขาก็หมดความสนใจ พวกคุณทำพลาดแล้วล่ะที่จับหนูมา เพราะว่าเขาไม่สนใจหนู เอาละฉันจะปล่อยให้เธออยู่คนเดียวก่อนเดี๋ยวฉันกลับมา โจอี้หนูขอโทษด้วยสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณ ดังนั้นโจอี้ก็นำความกังวลใจมาถามกับแฟรงค์คุณรู้ไหมว่าพ่อเธอคือใคร แต่แฟรงค์ก็ไม่รู้ก็เลยขึ้นไปถามอาบิเกล แต่เมื่อเดินเข้ามาในห้องก็พบว่าอาบิเกลไม่ได้ปิดตา แฟรงค์จะปิดหน้าเอาไว้แล้วเล็งปืนไปที่เธอ เธอเห็นหน้าฉันไหม เธอเห็นใบหน้าฉันไหม แล้วอาบิเกลก็บอกว่าไม่ เธอโกหกฉัน อย่าโกหกฉันคำถามง่ายๆตาฉันสีอะไร ก็หนูไม่เห็นหน้าคุณ ดีมากแล้วพ่อเธอชื่ออะไร ฉันอยากรู้จริงๆว่าพ่อเธอชื่ออะไร พ่อของหนูชื่อคริสตอสลาซาเมื่อแฟรงค์ได้ยินชื่อของพ่ออาบิเกลก็ตกใจมาก ก็เลยลงไปประกาศให้ทุกคนรู้ว่าเขาจะถอนตัว ตัดส่วนแบ่งของฉันตามที่เธอต้องการได้เลย ฉันไม่เอาแล้ว เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเกิดอะไรขึ้น เด็กสาวคนนั้นคือลูกสาวของคริสตอฟลาซา คริสตอฟลาซาคือใคร เขาเป็นแก๊งมาเฟียที่มีอาณาจักรใหญ่โต ถ้างั้นเราก็ปล่อยเธอไปทิ้งอาหารกับมือถือเอาไว้ จริงๆแล้วเขาเห็นหน้าเธอ แล้วฉันก็เดินเข้าไปดู แล้วเธอก็เห็นหน้าห่วยๆของฉันทำไมเธอถึงถอดผ้าปิดตาเธอออกละโจอี้เพราะสงสาร ตอนนี้เราจะต้องฆ่าเธอ เราเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้แล้วล่ะ เราจะไม่ฆ่าเด็กนั้น เธอเห็นหน้าแฟรงค์และพ่อของเธอก็จะมาตามจับแฟรงค์ได้ ถ้าเราปล่อยเธอไว้ที่นี่ เราก็จะไม่ได้เงิน ซึ่งฉันต้องการเงินมากนะตอนนี้ ถ้าอย่างนั้นเอาอย่างนี้ก็แล้วกัน บางทีเราทุกคนก็แกล้งทำเป็นไม่รู้จักพ่อของเธอ พอได้เงินมาเราก็เริ่มต้นชีวิตใหม่และหนีไปให้ห่างไกลผู้คน ฉันไม่จำเป็นต้องเห็นพวกแกอีกต่อไป ดังนั้นพวกเขาทั้ง6คนก็เลยทำภารกิจต่อ ตอนนี้ก็เหลือแค่22 ชั่วโมงเอง ลุยต่อไป แล้วโจอี้ก็เดินสำรวจพื้นที่ในคฤหาสน์จู่ๆก็ได้ยินเสียงมาจากโถงทางเดิน เธอเดินเข้าไปดูอย่างระมัดระวัง จนกระทั่งเจอห้องโถงขนาดใหญ่ในคฤหาสน์จึงได้รู้ว่าเสียงที่ดังนั้นก็คือหน้าต่างดูพระจันทร์กระทบกัน โจอี้ก็เลยไปเปิดออกให้กว้าง และแล้วก็เหมือนมีอะไรบางอย่างวิ่งอยู่ข้างหลัง เธอค่อยๆเดินไปดูก็พบว่าริกเกอร์เปิดประตูเข้ามา เฮ้ย ฉันไม่ไว้ใจพวกนี้เลย งั้นเราต้องดูแลกันเอง ฉันก็คิดแบบเดียวกัน ภาพตัดมาที่แซมมี่ไปพบห้องที่มีทีวี แล้วเธอก็นั่งดู จู่ๆก็มีชายปริศนาโผล่ออกมา เธอก็ตกใจ ปรากฏว่าเป็นดีมมาแกล้งเธอ เธอจึงไล่ออกไปจากห้อง ดีมเดินออกมาก็พบปีเตอร์กำลังหลับสนิทอยู่ ก็เลยใช้ปากกาวาดไปที่หน้าของปีเตอร์ หลังจากนั้นก็เดินสำรวจแล้วก็มาพบภาพวาดในผนัง ดีมตกใจเล็กน้อยที่เห็นภาพวาดหน้าเหมือนอบิเกล แล้วก็เดินสำรวจไปถึงห้องครัว เปิดตู้เย็นก้มดูเพื่อหาอะไรกิน จู่ๆประตูที่อยู่ด้านหลังก็เปิดเข้ามาได้เอง ดีมสงสัยก็เลยเดินเข้าไปดูก็เลยเห็นหนูวิ่งเกือบจะชนขา เมื่อรู้ว่าเป็นหนูก็เลยเดินกลับไปแต่มีอะไรบางอย่างดึงขาของเขา แล้วดีมก็ตะโกนให้แซมมี่ช่วย เมื่อแซมมี่ลงมาดูก็พบว่าดีมนั่งอยู่บนเก้าอี้ พอเดินเข้ามาใกล้ๆก็พบว่าหัวของดีมตกใส่มือของเธอ เธอกรีดร้องจนปีเตอร์สะดุ้งตื่น แล้วทุกคนก็มารวมตัวกันที่ห้องครัวถกเถียงกันว่ามีตัวอะไรมาทำเขากันแน่ มันมีเรื่องราวเกี่ยวกับมือปืนของลาซาเขาชื่อวอนเดชใช่ฉันเคยได้ยินเรื่องราวนั้น ลูกน้อง3คนของลาซาโดนจับได้เมื่อหลายปีก่อน โดย FBI จับพวกเขาไป คืนก่อนพิจารณาคดีเขาถูกซ่อนไว้ที่ชั้นบนสุดของโรงแรม เจ้าหน้าที่หลายสิบคนอยู่ที่ห้องข้างๆ และอีก2คนอยู่ที่ประตูเช้าวันรุ่งขึ้น FBI เข้ามาในห้อง ร่างกายของพวกเขาทั้งหมดถูกฉีกออกจากกัน ศพถูกตัดหัวนั่นก็คือลายเซ็นของวานเดชในห้องนั้นไม่มีทางเข้าทางออกยกเว้นหน้าต่างชั้น 23 มันทำได้ยังไง แซมมี่บอกว่าไร้สาระ มันไม่ใช่เรื่องไร้สาระ นั้นไม่ใช่ครั้งแรกที่ฉันได้ยินเรื่องนั้น นานแล้วเราน่าจะไปดูเด็กนั้นนะด้วยความเป็นห่วงพวกเขาก็เลยขึ้นไปดูอาบิเกล เธอก็สบายดีลิเคิลรู้สึกกลัวก็เลยประกาศถอนตัว จะเดินไปเปิดประตูก็พบว่ามีลูกกรงอีกชั้นขวางเอาไว้ ถึงจะดึงยังไงก็ไม่ยอมเปิดออก ปีเตอร์ก็เลยวิ่งชน มันจึงทำให้แผ่นเหล็กโผล่ออกมาปิดประตูหน้าต่างทุกบาน สิ่งทั้งหมดนี้เป็นกับดักลิเกอร์วิ่งไปดูปืนไรเฟิลของเขาซึ่งมันก็หายไปแล้ว โจอี้ก็ขึ้นไปหาอาบิเกลอีกครั้ง ฉันขอถามอะไรเธอบางอย่าง นอกจากฉันและผู้ชายใส่แว่นมีใครมาเธออีกบ้าง ไม่มี เธอสัญญากับฉันได้ไหมว่าเธอจะไม่เก็บความลับเอาไว้ เขาจะทำร้ายฉัน ใคร ผู้ชายใส่แว่น เขาบอกว่าฉันจะต้องเก็บความลับไม่อย่างนั้นเขาจะทำร้ายฉัน แล้วเขาพูดว่าอะไร บอกฉันมาเถอะนะ ฉันจะไม่ปล่อยให้เขาทำร้ายเธอ เขาบอกว่าเขาทำงานให้พ่อของฉัน ชื่อจริงๆของเขาก็คือวอร์เดตพอโจอี้ได้ยินก็ตกใจ ทันใดนั้นลิกเกิลก็เปิดประตูเข้ามา มีคนมาขโมยปืนไรเฟิลของฉันไป แล้วโจอี้ก็บอกว่าแฟรงค์คือวอนเดตแฟรงค์อยากจะหนีไปตั้งแต่ตอนแรก นั้นมันไม่สมเหตุสมผลเลยพวกเขาทำเป็นมันอยากจะออกไป ถ้าแฟรงค์เป็นวาเดตและลาซาก็คือเจ้านายของเขา แล้วทำไมเขาต้องลักพาตัวลูกเจ้านายของตัวเองด้วย บางทีเขากับแลมเบิร์ตกำลังวางแผนเล่นงานกัน ดังนั้นเราต้องร่วมมือกันออกจากที่นี่ไปให้ได้ พวกเขาวางแผนกันว่าให้โจอี้ไปจัดการกับแซมและปีเตอร์ ส่วนลิเคิลตัวใหญ่ก็ให้ไปจัดการแฟรงค์จู่ดีๆลิโก้ก็ยืนนิ่ง โจอี้เดินไปดูก็ต้องตกใจ มันมีตัวอะไรมากัดที่หน้าที่คอ ลิเกิลก็เลยล้มลง โจอี้โกรธจัดก็เลยปืนไปจี้ซัมมี่ให้พาไปหาแฟรงค์เฮ้ยโจอี้เกิดอะไรขึ้น ทำไมคุณทำอย่างนั้น พาพวกเรามาเพื่อฆ่าพวกเรา และแฟรงก์ก็ทำท่าไปคุยกับปีเตอร์และเล็งปืนมาที่เธอ ฉันจะไปบอกเด็กเรื่องอะไรไร้สาระ เธอปล่อยให้เด็กตัวเล็กๆมาปั่นหัวเธอเหรอ เธอไม่ฉลาดพอเด็กคนนั้นทำให้เราทะเลาะกัน แต่ฉันเชื่อเธอ ฉันเบื่อที่จะพูดมัน ใครก็ได้ไปจัดการเด็กคนนั้นที ไม่ได้ เดี๋ยวฉันไปจัดการเอง เมื่อปีเตอร์เข้ามาในห้องแล้วเตรียมที่จะยิงอบิเกล โจอี้ก็เข้ามาแย่งปืนได้ทัน แฟรงค์และแซมมี่ก็เข้ามาสมทบ คุณจะไม่แตะต้องเด็กผู้หญิงคนนั้น ตกลง วางปืนไปเลย แล้วแซมมี่ก็มองเห็นอบิเกลถอดกุญแจมือออกอย่างง่ายดาย หลังจากนั้นก็ยืนขึ้นแล้วเผยรูปร่างที่แท้จริงออกมา หลังจากนั้นก็กระโดดจะมากัดคอปีเตอร์ แต่แฟรงก์ก็ยิงสวนไปโดนหัวของเธอเลือดกระจาย จู่ๆอบิเกลก็ลุกขึ้นมาเองได้ยืนอยู่ตรงนี้ไม่ไหวแล้วแซมมี่ก็เลยวิ่งก่อนเพื่อนอบิเกลแค่เอามือไปปาดบริเวณที่ถูกยิงรอยกระสุนก็หายสนิท กระโจนใส่โจอี้ โจอี้ก็ยิงไปหลายครั้งแต่อบิเกลก็ไม่เป็นไร แล้วทั้งคู่ก็รีบออกมาแล้วล็อกอบิเกลเอาไว้ เราลักพาตัวแวมไพร์เลยเนี่ย แวมไพร์นักบัลเล่ต์ให้ตายเถอะเราต้องออกไปจากที่นี่ มันต้องมีวิธีอื่น ฉันตรวจสอบประตูทุกบานแล้วล็อกด้วยแม่เหล็ก ฉันคิดว่าแซมมี่คงแฮกล็อกไม่ได้ เราออกไปไม่ได้ โอเค งั้นเราจะฆ่าแวมไพร์ได้ยังไง กระเทียมตอกผ่าหัวใจไม้กางเขนน้ำมนต์ฉันว่ารอให้ถึงตอนเช้าแวมไพร์โดนแสงแดดไม่ได้ โอเค ตอนนี้ตี 3:30เราจะอยู่ถึงเช้ายังไงหุบปากไปเลย แล้วตอนนี้ปีเตอร์ก็เหลาไม้สนุกจนแหลม แซมมี่ก็ได้กระเทียมมา พอเปิดประตูเข้าไปหาอาบิเกล อาบิเกลก็หายไปแล้ว แล้วจู่ๆก็ได้ยินเสียงดนตรีดังขึ้นมาจากชั้นบน แซมมี่ปีเตอร์และแฟรงก์ก็ตามเสียงนั้นไป ส่วนโจอี้ไม่เอาด้วยเพราะไม่อยากจัดการอาบิเกลตั้งแต่แรกอยู่แล้ว ก็เลยปล่อยให้สามคนไปจัดการกันเอง พอเปิดประตูเข้าไปก็พบอาบิเกลเต้นบัลเล่ต์กับดีมอย่างสยดสยอง อาบิเกลเห็นสามคนมาก็โยนศพทิ้งแล้วพูดว่าเกิดอะไรขึ้นฉันแทบช็อกแซมมี่ถือกระเทียมเข้าไปโจมตีทันที แต่ว่ากระเทียมก็ทำอะไรอาบิเกลไม่ได้ แฟรงค์วิ่งเข้ามาช่วยแซมมี่แต่ถูกผลักออกไปอย่างง่ายดาย ปีเตอร์ตัวใหญ่พลังเยอะ แล้วอุ้มอาบิเกลออกไปจากแซมมี่ แต่ว่าเขาสู้แรงของอาบิเกลไม่ไหว อาบิเกลดึงไม้กางเขนออก แล้วก็แทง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 แฟรงค์แอบมาข้างหลังกะว่าจะเอาไม้สนุกแทงที่หัว แต่อาบิเกลหลบทันก็เลยเอาไม้สนุกแทงที่ขา ของที่เตรียมไปก็ไม่สามารถทำอะไรอาบิเกลได้เลย พวกเขาก็เลยลงมาตั้งหลักใหม่ โจอี้บอกว่ามีอย่างหนึ่งที่สามารถน่าจะใช้ได้ก็คือฉีดยาสลบ ใครก็ได้ที่เจอเธอครั้งแรกบอกฉัน ฉันจะไปฉีดยาให้เธอ แล้วทั้งสี่คนก็แยกย้ายตามหาอาบิเกล แซมมี่เดินตามซอกเล็กๆไปแล้วมาตกใจค้างคาว แล้วเธอก็ร่วงลงไปในสระว่ายน้ำที่มีแต่ศพคนอื่นๆได้ยินเสียงแซมมี่ร้องก็เลยจะเข้าไปช่วย ปีเตอร์ยังไม่ทันระวังอาบิเกลก็อยู่ข้างหลัง ปีเตอร์หันมาเห็นพอดีก็เลยวิ่งหนีอาบิเกลก็วิ่งตาม ระหว่างที่วิ่งแฟรงก์ก็เปิดประตูมาโดนปีเตอร์ จนทำให้ปีเตอร์ร่วงจากข้างบนลงไปข้างล่าง อาบิเกลจึงเปลี่ยนเป้าหมายมาไล่แฟรงก์แทน แล้วก็ผลักแฟรงก์ตกบันได แล้วอาบิเกลก็มาถามแฟรงค์ว่าดวงตาของฉันสีอะไร แล้วก็บีบคอแฟรงค์แฟรงค์ก็ร้องให้แซมมี่ช่วย แซมมี่ก็เลยวิ่งไปดึงอาบิเกลออกอาบิเกลก็เลยกัดที่แขน แล้วลากแฟรงค์จะให้ขึ้นบันได ปีเตอร์กระโดดลงมาจับอาบิเกลเอาไว้โจอี้ก็เลยนำยาสลบมาฉีดให้อาบิเกลก็เลยสงบลง ส่วนแซมมี่ก็ไม่ค่อยสบายใจที่โดนแวมไพร์กัด ซึ่งตอนนี้อาบิเกลก็ถูกจับไปขังไว้ในกรงบอกพวกเราหน่อยว่าจะออกที่นี่ยังไง เราจะปล่อยเธอไป ไม่ คุณไม่สงสัยเลยว่าทำไมฉันถึงพาพวกคุณมาที่นี่ทั้งหมด ตกลงเธอพาเรามาที่นี่เหรอ ใช่ ทั้งหมดนี้คือแผนของฉันแลมเบิร์ตทำงานให้ฉัน เธอกำลังพูดถึงอะไร คุณไม่รู้เหรอ เจซี่ เมื่อกี้เรียกฉันว่าอะไร เจสสิก้าเฮอร์นี่ คุณมาจากครอบครัวที่ร่ำรวยเงินบัญชีธนาคาร จากนั้นก็เงินกองทุน จากนั้นก็เงินเข้าบัญชีตัวเองในต่างประเทศ เธอเลนคากลัว ร่างกายแข็งแรงแต่สติปัญญาแคระแกน อยู่ในบริษัทเล็กๆเครืออาณาจักรของเรา แต่ก็อยู่ได้ไม่นานเพราะไม่ซื่อสัตย์อดีตนักสืบอดัมบาเลตสามารถเข้าไปแทรกซึมสาขานิวยอร์กของฉันได้ แล้วไปจับกลุ่มลูกน้อง3คนของฉัน หลังจากที่เห็นฉันฉีกร่างของพวกเขา ก็เลยเปลี่ยนชื่อใหม่และออกจากเมืองเพราะกลัวผลที่ตามมา อานาตาเซียครุสอดีตแพทย์ทหารบกถูกไล่ออก ฉีดมอร์ฟีนให้ลุงแซมที่ได้รับบาดเจ็บในสนาม พยายามเลี้ยงลูกชาย แต่สุดท้ายก็เอาไปอยู่กับพ่อที่แสนจะเลวทราม แล้วคุณก็กลายเป็นหมอเถื่อน วันหนึ่งแทนที่จะเอากระสุนออกแต่ทำให้เม็ดเลือดแดงแตก และคนที่สำคัญมากต่อธุรกิจของพ่อฉันก็หมดตัวทั้งนักสืบและคุณหมอสิ่งที่เหมือนกันก็คือไม่เคยไปหาลูกเลยหุบปากไปเลย อยากเป็นสาวน้อยทำธุรกิจของพ่อเหรอ ไม่สิ เขาเลิกสนใจเธอแล้ว เธอคิดว่าศัตรูของพ่อเธอมีกี่คน เธอจะฆ่าพวกเขาจนกว่าพ่อจะกลับมารักเธออีกครั้งเหรอถ้าเป็นการแก้แค้นทำไมเธอไม่ฆ่าพวกเรา ทำไมถึงพาพวกเรามาที่นี่ นี่เป็นเพียงเกมสำหรับเธอเหรอ ไร้สาระเพื่อความบันเทิงของเธอเหรอ จะว่ายังไงก็ได้ ฉันชอบเล่นกับอาหารของฉัน ถ้าใครช่วยฉันออกจากกรงได้ฉันจะให้2คนรอด แฟรงค์บอกว่าอย่าไปเชื่อเธอ ให้ฆ่าเธอตอนนี้เลย ข้อเสนอนั้นหมดเวลา ใครก็ตามที่ช่วยฉันจะเหลือรอดเพียงคนเดียวเท่านั้น ปีเตอร์ได้ยินอย่างนั้นก็เลยชักปืนออกมา โจอี้ก็ชักปืนมาขู่ปีเตอร์เหมือนกัน ปีเตอร์ถ้าคุณแตะต้องประตูนั้นฉันจะยิงคุณ ปีเตอร์ไม่สนใจคำขู่เอื้อมมือจะไปเปิดประตู โจอี้ก็เลยยิงไปที่ท้อง หลังจากนั้นก็พากันลงไปทำแผลให้ปีเตอร์ ปล่อยให้แฟรงค์เฝ้าอบิเกลอยู่คนเดียวข้อเสนอยังอยู่นะแฟรงค์เปิดประตูให้ฉัน ฉันจะให้คุณรอดคนเดียว แล้วทำไมไม่บอกฉันว่าจะออกจากที่นี่ได้ยังไง ซึ่งข้อเสนอของฉันตอนนี้ก็หมดเวลา ก็ขอให้เธออยู่ในกรงนี้ชั่วนิรันดร์ ฉันจะไปละ เดี๋ยวแฟรงค์ฉันจะบอกคุณ แต่คุณต้องปล่อยฉันทันทีหลังจากที่ฉันบอก มีประตูลับอยู่ในห้องสมุดที่ฉันวางหนังสือที่ผนังด้านขวา มันมีหนังสือที่มีชื่อว่า แล้วมันก็ไม่มี <laughs> ดีมากขอบใจ พออบิเกลบอกแฟรงค์เสร็จ แฟรงค์ก็จะเดินจากไป เดี๋ยวก่อน ข้อตกลงก็คือข้อตกลง โอ้ใช่ ข้อตกลง ยังคงใจง่ายในวัยของเธอ ถ้าปล่อยเธอไปก็โง่แล้ว อะไรมันจะตลกขนาดนั้น แล้วอบิเกลก็พังประตูออกมาอย่างง่ายดายเสียงเอะอะโครมครามโจอี้ก็วิ่งมาดู แล้วก็เห็นอบิเกลกำลังจะกัดแฟรงค์โจอี้ก็เลยเอาค้อนไปทุบฝาผนังไม้ให้แดดส่องมา เมื่อแดดส่องมาโดนแขนอบิเกลแขนก็ระเบิดอบิเกลร้องด้วยความเจ็บปวด แต่ทว่าแขนใหม่ก็ค่อยๆงอกออกมา อยู่ที่นี่ไม่ได้แล้วต้องรีบไปห้องสมุดทุกคนที่เหลือก็วิ่งมารวมกันที่ห้องสมุดถึงในห้องสมุดก็มีหน้าต่างบานใหญ่ที่มีแสงส่องลงมาแซมมี่ก็พิสูจน์ตัวเองว่าโดนแสงแดดได้ไม่ได้เป็นแวมไพร์แล้วแฟรงก์ก็รีบหาหนังสือที่มีชื่อว่าแล้วก็ไม่มี แต่พอเจอหนังสือแล้วกลับไม่มีประตูลับเหมือนชื่อหนังสือ โจอี้เลยบอกว่าเราจะรอถึงตอนกลางคืนไม่ได้ แซมมี่ก็บอกว่าเราแค่หาแหล่งจ่ายไฟ แล้วเธอก็จะทำการรีเซ็ตไฟให้ประตูเปิดได้ พวกเขาก็เลยแยกย้ายกันตามหา แซมมี่ไปกับปีเตอร์ ส่วนโจอี้ไปกับแฟรงค์ขณะที่กำลังเดินหาอยู่นั้นแซมมี่ก็สังเกตเห็นว่าแผลของเธอค่อยๆหายไป แล้วในสมองก็มีแต่เสียงอบิเกลพูดว่าคุณเป็นของฉัน นั่นก็แสดงว่าแซมมี่กำลังจะกลายเป็นแวมไพร์แล้วอบิเกลก็ควบคุมจิตใจของแซมมี่ได้สำเร็จ พอปีเตอร์หันกลับมาแซมมี่ก็พุ่งไปกัดคอปีเตอร์ทันที แซมมี่ก็หลอกโจอี้กับแฟรงค์ว่าเจอพลังงานแล้ว พอสองคนมาถึงแซมมี่ก็ทำเป็นเศร้าเมื่อปีเตอร์ตาย แต่โจอี้ก็สังเกตเห็นว่าแซมมี่เปลี่ยนไปแล้ว พอแซมมี่ยืนขึ้นก็บอกให้แฟรงค์วิ่ง แล้ววิ่งกลับมาที่ห้องสมุดมายืนที่มีแสงแดดส่อง แซมมี่ไม่กลัววิ่งเข้ามาหาทั้งคู่ โจอี้จึงยกถาดสแตนเลสสะท้อนแสงไปหาเธอ ก็เลยทำให้แซมมี่ระเบิดทันที จู่ๆประตูลับก็เปิดออก นั่นมันคือกับดัก แต่ทั้งสองไม่มีทางเลือกแล้วก็เลยเสี่ยงเดินเข้าไปดู ปรากฏว่าไปเจอแลมเบิร์ตอยู่ที่ห้องควบคุม แล้วแลมเบิร์ตก็มาบีบคอโจอี้แล้วพูดกับแฟรงค์ว่า ฉันพาคุณมาที่นี่เพื่อเสนอข้อตกลงกับคุณอบิเกลกัดฉันเมื่อ2 ปีที่แล้ว เธอมาหาฉันและข่มขู่ครอบครัวของฉัน ฉันเลยจ้างคุณมาเพื่อกำจัดอบิเกล ให้เลือกเอาคุณจะยอมตายอยู่ที่นี่หรือช่วยฉันฆ่าอบิเกล ฉันสามารถให้ทุกสิ่งที่คุณต้องการได้ จัดการอบิเกลแล้ว หลังจากนั้นก็ไปจัดการพ่อของเธอ แล้วเราก็จะรับช่วงต่อ แต่ว่าร่างกายคุณจะเปลี่ยนแปลงเล็กน้อย ถ้าอย่างนั้นผมก็ต้องกลายเป็นแวมไพร์สิ ผมไม่เอาหรอกมอย คุณจะไม่เป็นเหมือนฉันถ้ารู้จักรักษาถูกวิธี แฟรงค์อย่าไปเชื่อนะได้โปรด โอเค มากัดฉันได้เลย แล้วแลมเบิร์ตก็ผลักโจอี้ชนกำแพงจนสลบ แลมเบิร์ตกัดคอของแฟรงค์และกัดแขนของตัวเอง เมื่อแฟรงค์ได้ดื่มเลือดก็เลยกลายเป็นแวมไพร์เร็ว ทันใดนั้นโจอี้ก็ฟื้นขึ้นมาเห็น แลมเบิร์ตก็เลยสั่งให้แฟรงค์จัดการ แทนที่แฟรงค์จะจัดการโจอี้ กลับใช้ไม้สนุกปลายแหลมแทงที่ขั้วหัวใจแลมเบิร์ตก็เลยทำให้ร่างแลมเบิร์ตแตกสลาย ฮ่าฮ่าฮ่าฉันรู้สึกโคตรสบายดีเลย แฟรงค์ฉันบอกแล้วไงอย่าไปยุ่งกับมัน ทันใดนั้นอบิเกลก็เดินร้องเพลงเข้ามา นึกว่าแฟรงค์เป็นคนก็เลยวิ่งเข้าไปใส่ แต่สุดท้ายอบิเกลก็โดนกัดที่คอแล้วโดนดูดเลือด โจอี้ถึงใช้โอกาสนี้เปิดประตูและหยิบมือถือของตัวเองออกมา แต่น่าเสียดายที่ประตูทางออกถูกล็อกเอาไว้ โจอี้รู้ตัวดีว่าคงไม่รอดก็เลยโทรหาลูกชาย บอกความในใจด้วยการฝากข้อความเสียงเอาไว้ ทันใดนั้นแฟรงก์ก็ตามมาทัน แล้วก็ผลักโจอี้ลงไปนอนกองที่ห้องสมุด มันสายไปแล้วที่จะเป็นแม่ที่ดีในตอนนี้ เพราะคุณมันขี้ยา จากนั้นก็โยนโจอี้ขึ้นไปข้างบน ฉันจะทำให้คุณเป็นหุ่นเชิดของฉัน หลังจากนั้นก็โยนโจอี้ลงมาข้างล่าง โชคดีที่อบิเกลมารับเธอไว้ทัน ฉันอ่อนแอจนกว่าจะรับมือเขาให้ได้ ฉันอยากให้คุณช่วย ช่วยจัดการเขาทีแล้วฉันจะปล่อยคุณไป คุณจะได้ไปหาลูกชาย แล้วโจอี้ก็ตกลงร่วมมือกับอบิเกล แต่ทั้งสองก็พลาดท่าให้แฟรงค์อยู่ดี แฟรงค์ใช้ไม้สนุกแทงที่ไหล่โจอี้ เสียบทะลุเฟอร์นิเจอร์ดึงออกมาไม่ได้ แล้วแฟรงค์ก็ไปกัดอบิเกลอีกครั้ง แล้วดูดเลือดอบิเกลจนหมด หลังจากนั้นก็ดึงโจอี้ออกจากไม้สนุก แล้วก็กัดเธอให้เป็นแวมไพร์ หลังจากนั้นก็ยืนดูผลงานของตัวเองตื่นได้แล้วเจ้าหุ่นตัวน้อย ถึงเวลาเล่นเกมแล้วหยิบมันขึ้นมาแล้วไปจัดการอบิเกล แทงเธอได้เลยอย่าไปยั้ง โจอี้ก็ตัดสินใจหันมาแทงแฟรงค์แฟรงค์ก็ไหวตัวทัน ก็เลยผลักเธอจนกระเด็นอบิเกลจะมากัดคอแฟรงค์ก็เลยโดนแฟรงค์เหวี่ยงลงพื้น โจอี้ก็พยายามดึงไม้สนุกออกจากโซฟา ในที่สุดไม้สนุกก็หลุดพอดีกันกับแฟรงค์จะกัดอบิเกล โจอี้ก็เหวี่ยงไม้แฟรงค์กัดงัดแฟรงค์ให้ล้มลง แล้วไม้สนุกก็ตกไปบริเวณที่อบิเกลยืน อบิเกลวิ่งมาเพื่อจะแทงขั้วหัวใจแฟรงค์แต่แฟรงค์ก็รับได้ทันจึงแทงขั้วหัวใจไม่ได้ แล้วโจอี้ก็เข้ามาสมทบสองแรงแทงไปขั้วหัวใจ ตัวแฟรงค์ก็ระเบิด ซึ่งตอนนี้โจอี้ก็กังวลที่โดนแฟรงค์กัดอบิเกลบอกว่าโจอี้จะไม่เป็นแวมไพร์เพราะแฟรงค์ตายไปแล้ว แล้วอบิเกลก็ทำตามสัญญายอมให้โจอี้ออกไปได้ และแล้วหนังก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ